เสียงเคาะบ้านกลางดึก อาจไม่ใช่คนที่คุณรู้จัก
Is Tamara here?
พฤษภาคมนี้ระวังให้ดี มันจะมาเคาะหน้าบ้าน แล้วเชือดคุณทิ้งซะ The Stranger อำมหิตฆ่าไม่สน
What a cool little town.
เตรียมเปิดปฐมบทแฟรนไชส์ไล่เชือดสุดระทึกขวัญ กับเรื่องราวของคู่รักดวงสวย ที่วางแผนไปเริ่มชีวิตใหม่ในแถบแปซิฟิกนอร์ทเวสต์แต่โชคไม่เข้าข้าง เมื่อรถของพวกเขาดันเสียกลางทางทำให้ต้องค้างคืนที่บ้านพักกลางป่าแห่งหนึ่ง โดยที่ไม่รู้เลยว่าตัวเองกำลังจะกลายเป็นเหยื่อของกลุ่มคนแปลกหน้าที่พร้อมเคาะประตูบ้านและไล่เชือดไม่สนหน้าไหน นำแสดงโดย 2 สตาร์วัยรุ่นเมเดเลนเพตจากซีรีส์ Riverdale และฟรอยกูเตเรสจากซีรีส์ Teen Wolf ระทึกสุดขีดสะใจกว่าครั้งไหน โดยเรนนี่ฮาลิน ผู้กำกับตัวพ่อสุดฉมังมือจาก Die Hard 2 และ A Nightmare on Elm Street 4
Why did I stop?
คอหนังโหดชาวไทย เตรียมเชือดกันจัดเต็มทั้ง 3 ภาค โดยเริ่มที่ Chapter 1 หลังจากนั้นลุ้นระทึกไปอีกขั้นกับ Chapter 2 และ Chapter 3 เพราะฉะนั้นห้ามพลาดตั้งแต่ภาคแรกเป็นอันขาด เตรียมกรีดร้องให้สุดเสียงกับปฐมบทคนแปลกหน้า อยากฆ่าก็ฆ่า
Why are you doing this to us? Because you're here.
The Strangers Chapter 1 อำมหิตฆ่าไม่สน 16 พฤษภาคมนี้ ในโรงภาพยนตร์